สวัสดีค่ะ สวัสดีสุผู้สุคนเนาะค่ะ พี่รัตน์ขออภัยหลายๆ เด้อ ที่บ่ได้เอามือนบขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะ ข้างหนึ่งพี่รัตน์กะจับกล้องเนาะ พี่รัตน์บ่ได้เอาขากล้องมามื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวตอนแลงๆ ตอนยามมื้อแลงเนาะ พี่รัตน์ก็บ่ได้ขากล้องมา เอ้า พี่รัตน์กะสิพากลับบ้านเมือบ้านเลยล่ะค่ะพี่น้องจ๋า ได้แฟงมาหนึ่งลูกเนาะค่ะพี่น้อง ไป กลับบ้านเฮาได้แล้วของกินพี่น้องจ๋า วันอาทิตย์เราก็จะได้ไม่ซื้อแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าพี่รัตน์จะเอาไปแกงจืดเนาะพี่น้องเนาะ แกงจืดเด้อพี่น้องเด้อ ไปกินแกงจืดนำพี่รัตน์ค่ะ นี่ปลอดสารพิษเด้อนี่พี่น้อง พอแกงจืดเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะพี่น้องจ๋า เราก็จะเก็บผลผลิตแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากกินแกงจืดก็มาบ้านพี่รัตน์จ้าทุกคนเนาะ พี่รัตน์จะไปแกงจืดเนาะค่ะพี่น้องจ๋า แกงจืดใส่หมูสับค่ะพี่น้องเนาะ เลยแซ่บๆ ค่ะพี่น้อง ซดน้ำโกโก้โก้ค่ะพี่น้อง คือสิลวงคอองลงองลงเถอะเนาะพี่น้องเนาะ ว่าบ่ ไปเมืองกันยามแลงเนาะค่ะพี่น้อง เป็นจั่งใดค่ะ บรรยากาศเนาะ หลังจากที่ฝนตกพี่น้อง พี่รัตน์ก็มาได้แฟงไปหนึ่งลูกเนาะค่ะ อันนี้ก็บ่ได้อยู่ข้างเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้อยู่กับดินค่ะพี่น้อง พี่รัตน์ก็เด็ดมาเลยค่ะพี่น้อง เด็ดเลยจ้า มันสิเน่าค่ะพี่น้องจ๋า ฝนตกใส่มันหลายเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันพริกกะหลายค่ะพี่น้อง พริกกะดา คือว่าเกิดหลายค่ะ พริกอะ เป็นหน่วยเต็มต้นอยู่ค่ะพี่น้อง พี่รัตน์กะเก็บมาแล้ว พี่รัตน์สิเอาไปตำแจ่วบักพริกดิบค่ะพี่น้อง ทั้งเว้าทั้งอยากข้าวเนาะพี่น้องเนาะ นี่ยอดมันค่ะพี่น้องจ๋า อย่าสิไปใกล้มันเด้นี่ มดตะงามดำเต็มเลยเด้นี่พี่น้อง มันสิกัดปากโอติละเนาะ มดตะงามดำก็ได้ หลายค่ะพี่น้อง มดตะงามดำ เพราะว่าเฮาบ่ได้ฉีดยาค่ะพี่น้องจ๋า นี่ เต็มพี่น้องมึง อีหลีค่ะ นี่ผลผลิตก็หลายค่ะพี่น้องจ๋าเนี่ย ผู้ใดอยากได้เนาะค่ะพี่น้อง จองได้เด้อพี่น้องเด้อ อยากกินต้มจงต้มจืดจั่งซี้บอกได้เนาะค่ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวพี่รัตน์สิสั่งน้องมันตัดให้เนาะค่ะ พี่รัตน์บ่ได้มาตัดเองดอกค่ะพี่น้องจ๋า ได้ออเดอร์มาพี่รัตน์ก็สิมาบอกน้องมันตัดไปให้เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อนๆ นะคะพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากกินแกงจืดนะคะ ฟักแฟงนะคะ ที่ปลอดสารพิษเด้อพี่น้องเด้อ สั่งจองได้พี่น้องจ๋า จริงค่ะพี่น้อง นี่ เดี๋ยวพี่รัตน์สิบอกเพิ่นตัดให้เนาะค่ะพี่น้อง ราคาเป็นกันเองค่ะพี่น้อง อีหลี น้ำลายก็ไหล <laughs> เว้าหลายน้ำลายแตก โอ้ย หิวข้าวพี่น้องจ๋า มดก็หลายพี่น้อง ฝนตกมดแฮง มดดำหลายคักค่ะพี่น้อง ฟ้าวกลับก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า ส่ำนี้ล่ะ ขอให้สุผู้สุคนมีความสุขหลายๆ เด้อ มื้ออื่นเป็นวันหยุดเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จทุกๆ ด้านเด้อพี่น้องเด้อ นอนหลับกะให้ได้ เงินหมื่นเนาะพี่น้องเนาะ นอนตื่นก็ได้เงินแสนเด้อพี่น้องเด้อ เอาส่ำนี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ย่อก่อน สวัสดีค่ะ ไปก่อนเด้อค่ะ บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย